ฟังรมนั่งสมาธิภาวนาการนั่งสมาธิภาวนาดี้ท่านไม่ให้อ้างหนาวอ้างร้อนไม่ให้อ้างอะไรอะไรทั้งหมดให้ถือว่าเวลานั่งสมาธิภาวนาเป็นเวลาปลอดโปร่ง ในกายวาจาจิตของเราให้ปลอดโปร่งเยือกเย็นสบายคนไหนมีความใจร้อนเมื่อมาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนานี้ก็ให้ทำใจของตนให้เป็นคนใจเย็นคนใดเป็นคนขี้โกรธให้คนโน้นคนนี้ ชอบเพ่งเล็งโทษคนอื่นไม่เพ่งเล็งโทษตัวเองเมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาก็ให้เพ่งให้เห็นทุกโทษของตัวเองที่การมาเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้เพราะว่าเราไม่ได้ปฏิบัติบูบชานั่งสมาธิภาวนามา ยึงได้มาเกิดในกองทุกข์ก้อนทุกข์อันนี้จิตใจคนไหนเป็นจิตใจโลภลาคะตันหาเมื่อนั่งสมาธิภาวนาก็ทำใจของตนให้หมดจดจากโลภตันหากิเล ให้จิตใจบริสุทธิ์ผ่องใสเห็นทุกข์เห็นโทษในกิเลสลาคะในกิเลสโทสะโมหะอันมีอยในจิตใจของเรานี่แหละเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มาเกิดเมื่อเกิดมาแล้วก็ให้แก่ให้ชรลาบังคับเลื่อยไป เมื่อเวลาโยในวัยแก่ชราเลื่อยไปนี่แหละก็บังคับให้มีความเจ็บปวดทุกขเวทนาโรคภัยไข้เจ็บบังเกิดมีขึ้นเป็นไปได้ทุกอย่างทุกประการสุดแท้แต่ว่ากรรมเป็นของของตนใครทำดีก็ได้รับผลดีได้รับความสุข ใครทำชั่วก็ได้รับความทุกข์ความสุขและทุกนี้ไม่มีใครทำให้มันเป็นเรื่องตัวเองทำเอาเองไม่ใช่พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดทำให้คนเราคนหนึ่งคนหนึ่งตัวเองนั่นแหละทำบุญไว้จึงได้รับผลของบุญตัวเองทำบาปไว้ก็ได้รับผลบาป บุญนั้นท่านว่าการมีชีวิตอยู่ไม่ตายท่านกว่าเป็นบุญบุญในการมีชีวิตนี้นับว่าเป็นบุญหลายถ้าตายแล้วก็บุญน้อยมันหมดบุญถ้าตายแล้วเราจะมานั่งสมาธิภาวนาฟังธรรมไม่ได้ทางนั้น ท่านจึงว่าเป็นบุญเมื่อบุญกุศลมาถึงตัวเราเข้าทุกคนแล้วก็ให้ตั้งใจเป็นบุญให้ภาวานาในใจให้เป็นบุญเนึกถึงคุณพระพุทธเจา้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บนโกศที่เราจะมาถึงคุณประพุทธประธรรมประสงค์นึกไหว้พระสวดมนต์ถึงคุณประพุทธเจ้าได้นี่นับว่าเป็นบุญอันสำคัญเพราะชีวิตของคนเรานั้นเอาความแน่นอนไม่ได้คิดโดให้ดีคนเราที่เกิดมานี้บางคน อายุสั้นพลันตายก็มีมากบางคนนั้นอายุไม่ถึงสิบปีก็ตายไปแล้วบางคนไม่ถึงยี่สิบปีก็ตายไปแล้วบางคนไม่ถึงสามสิบปีก็ตายไปแล้วบางคนไม่ถึงสี่สิบปีก็ตายไปแล้ว บางคนไม่ถึงห้าชิบปีก็ตายไปเสียกอ่อนอันความตายนั้นมันเป็นกฎของกรรมที่ตนเองทำมาผู้ใดอายุสั้นพลันตายท่านว่าเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีเมตตาแก่คนแก่สัตว์แต่ว่าเป็นใจเหี้ยมโหดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทำชีวิตของสัตว์ทำชีวิตของคนให้แตกดับตายไปผลอันนั้นก็ให้เกิดมาเป็นคนมีอายุสั้นพลันตาย เราต้องตั้งจิตตั้งใจให้เป็นบุญภาวนานี่แหละท่านว่าภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนาภาวนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการภาวนานั้นไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนซื้อหาวัตถุเข้าของอะไรเมื่อมาถึงเวลาภาวนา ก็รวมจิตรวมใจสงบจิตสงบใจของตนตั้งลงไปให้มั่นคงให้หนักแน่นในจิตในใจไว้เรานึกพุทธโอเป็นอารมณ์คำว่าพุทธโอก็เป็นอุบายอันหนึง่งให้เราได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้า โคบำเพ็ญบารมีเพื่อโพธิญาณเพื่อตรัสเป็นพระพุทธเจ้านั้นบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาบารมีทั้งหลายมานับเป็นอสงไขยอสงไขยนับว่าเป็นเวลายาวนานกว่าจะได้บุญกุศลมากมายจนถึงขั้นได้มาตรัสสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ส่วนเราทั้งหลาย <c oughs> ไม่ได้บำเพ็ญถึงขนาดนั้นบำเพ็ญเพียงเพื่อให้ถึงซึ่งนิพพานอันเป็นสถานที่พ้นทุกพ้นร้อนนิพพานังปรมังสุขขังให้ถึงนิพพานอันเป็นสุขสุดยอดก็พอแล้ว อันนี้เรียกว่าถ้าว่ามากก็มากแต่ว่ามากไม่มากก็เรียกว่าไม่มากคือพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญมากกว่าพวกเราทั้งหลายพุทธโธคำนี้เราต้องระลึกถึงว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงบำเพ็ญได้ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงมีความภาคความเพียร ทำไมพระพุทธเจ้าท่านจึงมีความอดความทนมีความตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญได้เราจะมานนั่งบริกรรมภาวนาละลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าเอาใจของเราให้สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเท่านี้ทำไมจึงจะทำไม่ได้ถ้าใจเรามีศรัทธา เลื่อมใสในคุณพระพุทธ้าเลื่อมใสในคุณพระธรรมพระสง้วย่อมทำได้ปฏิบัติได้เพราะการปฏิบัตินั้นคือว่าเอาตัวเอากายนี่แหละมาปฏิบัติโดที่เรานั่งสมาธิภาวนาเอาอะไรนั่งเอาตัวเอากายมานั่งเมื่อกายนั่งแล้ว สมาธิมันไม่เฉพาะแต่กายใจสำคัญใจให้เมความสงบให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระให้คุณพระมาอยู่ในใจให้จิตใจดวงผู้โลของเรานั่นแหละระลึกถึงคุณพระพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ลวมเข้ามาว่าอยู่ที่ใจนี้ไม่ได้อยู่ที่อื่น พระธรรมพระวีในสัตตุศาสนาคําสอนของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงตัดโปรดไว้ทั้งโนลทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันท่านก็สอนว่าให้น้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่ใจนี้ไม่ใช่อยู่ที่อื่นพระอริยสงสาวกที่ได้สำเร็จมรรคผลถึงแล้วซึ่งนิพพาน ก็ให้น้อมนึกลำลึกเข้ามาให้มาอยู่ในใจของเหล่านี้ไม่ให้ส่งใจไปที่อื่นส่งใจไปที่อื่นไม่ถูกถ้ารวมใจเข้ามาภายในนี่ถูกต้องเพราะหลักพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นท่านให้รวมจิตรวมใจน้อมจิตน้อมใจเอาจิตเอาใจเข้ามาภายใน ใจเห็นได้ว่าในหลักพระธรรมท่านให้เอาใจให้มารู้ที่ใจให้มารวมที่ใจให้มาอยู่ที่ใจให้มาละกิเลสในใจในใจของคนเรานี่แหละกิเลสนั้นท่านว่าก็ไม่ใช่อื่นไกลที่ไหนก็กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสมโมหะ อันเราทุกคนได้สัมผัสทางตาทางหูทางจมกูกทางลิน้นทางกายทางใจอยู่ทุกวีทุกวันทุกวันมันไม่ใช่อยู่ที่อื่นมันมีอยู่ที่ตัวนี้การภาวนาก็คือรวมจิตรวมใจเข้ามาให้สงบตั้งมัน่นโยในกายวาจาจิตของเราไม่ให้ไปโยที่อื่น เมื่อน้อมนำเข้ามาว่าอยู่ที่นี่ดวงจิตผู้รูปมีความรู้ความเห็นได้ยินได้ฟังอยู่ขณะน,นี้เดี๋ยวนี้ก็ให้รวมกำลังตั้งมั่นลงไปในขณะน,นี้เวลานี้แม้ในจิตของเรานั้นจะมีความขุ่นข้องมองใจด้วยอารมณ์ใดๆก็ตาม เมื่อมาถึงเวลาทำจิตทำใจของเราให้สงบระงับต้องละวางปล่อยทิ้งคนอื่นผู้อื่นว่าเขาอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรเราอารมณ์อย่างนี้ก็ต้องละทิ้งไม่ต้องไปเอาเอา,เอามาเป็นอารมณ์เอาจิตใจของเราดวงเดียวใจคนอื่น ความสรรเสริญคนอื่นความนินทาคนอื่นไม่ต้องเก็บเข้ามามานุษย์คนเราที่เกิดมาในโลกไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกทำดีเขาก็นินทาว่าชั่วได้ทำชั่วเขาก็นินทาว่าดีได้สรรเสริญเยินยอว่าดีได้อันความดี ชั่วมาจากคนอื่นนั้นเราอย่าไปสนใจให้มาเอาบุญกุศลอันมีอยู่ในจิตในใจของเราคือทำใจของเราให้สงบตั้งมั่นไม่ให้ไปยึดหน้าถือตาไม่ให้ไปยึดตัวถือตนไม่ให้ไปยึดสมมตินนยมอันใดอันเป็นวิสัยของโลก เราจะแก้กิเลสละกิเลสได้จะไปละกิเลสหมดในโลกก่อนนั้นมันไม่ได้ต้องละกิเลสในใจใจนี่มันเป็นตัวกิเลสเป็นมานล้ายโยภายในได้แก่จิตไม่สงบจิตไม่ตั้งมั่นจิตโลเลกิเลสโลเลไม่เลิกละ คำว่าจิตโลเลกิเลสโลเลนั้นเมื่อตาเห็นลูกมันก็เกิดโลเลขึ้นมาคือถ้าลูกนั้นเป็นลูกที่โทษกุังเป็นลูกที่ไม่สวยไม่งามเป็นลูกที่ไม่ต้องตาต้องใจกิเลสของตัวเองแล้วก็ไม่พอใจไม่อยากเห็น ไม่อยากได้ยินอะไรทุกอย่างมันยุ่งไปหมดนั่นะคือว่าตัวกิเลสมันเป็นอย่างนั้นจึงให้พากันทำจิตทำใจให้วางเฉยพุทธโธอยู่ในใจนี้ธทมโมสังโฆพระองค์สอนว่าโยภายในนี้ อะไรทั้งหมดนอกจากจิตใจดวงผู้รู้ผู้เห็นอันอยู่สบายภายในใจออกไปแล้วยาได้ยื่นมือยื่นใจออกไปถ้าใจมันออกนอกไปก็มีแต่ทุกข์ทางนั้นโลกนี้มันเต็มไปด้วยทุกข์ทุกข์นั้นเปรียบเหมือนอย่างร้อนหรือว่าไฟ เหมือนโลกเหล่านี้เป็นไฟลลกอยู่ยงั้นละ่ะใครไปหาไฟมันก็ร้อนโลกสมมุตินี้คือว่าเป็นไฟราคะเป็นไฟโ,โทสะเป็นไฟโมหะลุกเป็นเปลวครองอยู่ในหัวใจมนุษย์คนเรา ถ้าดับถ้าภาวนารวมจิตรวมใจพุทโธอยู่ในจิตในใจให้มันลึกซึ้งโยภายในไม่ออกมายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนแล้วจิตใจก็เย็นสบายพุทโธโยภายในพุทโธพุทธะถ้าโยภายในใจของเราจริงๆแล้วนั่งก็สบายยืนก็สบายเดินไปมาที่ไหนก็สบาย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตใจพุทธพุทโธนั้นมันมีอยู่ในตัวคนเราทุกคนแต่เราไม่รู้จักไม่อยู่กับจิตกับใจภายในนี้ดวงพุทธพุทโธมันมีอยู่เราไปโยกับกิเลสความโกรธคือความไม่พอใจกับใครกับสัตว์ตัวไหน เย็ดใจมันก็ออกไปรับเอาเรื่องราวเหล่านั้นยิจชาพยาบาทอาฆาตจองเวรอันนี้เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนให้พากันละทิ้งเสียมาทำจิตทำใจในเวลานี้ให้มีความเยือกเยน็นสบายตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจเรียกว่าโยในใจเรียกว่าอยู่ภายใน ถ้าโยภายในแล้วสบายใจได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูไหนก็ใจสบายทางนั้นเพราะว่าอยู่ในใจไม่โยนอกใจออกไปถ้าโยนอกใจก็เปรียบอุปมาเหมือนว่าฝ้าลงฝนตกคนไม่มีบ้านเรือนเป็นที่อยู่ก็ย่อมเปียกผน เมื่อเปียกผลแล้วมันก็ย่อมหนาวย่อมสะท่านเป็นไปในสิ่งที่ไม่ดีได้ทุกอย่างนั่นแหละคือว่าคนใจไม่สงบไม่ภาวนาไม่มีสิ่งนึกน้อมเตือนใจไว้ใจมันก็วิ่งไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโพรดพระธรรมลมภายนอกย่อมไม่มีที่สิ้นสุด อะไรอะไรก็ตามให้เรารวมจิตรวมใจให้มาสงบตั้งมัน่นโยภายในความทุกข์ความโศกอันใดอันเป็นวิสัยของโลกมันก็มีอยู่ในโลกนี้ถ้าใจเรามีความมุ่งมัน่นปั้นใจอยู่ในสมาธิภาวนานั่งก็ภาวนาอยู่ยืนก็ภาวนาเดินไปมาที่ไหน ก็ภาวานาอยู่ตาหูจมูกเลนกระทบลูกเสียงกลิ่นรสโภพภะธรรมลมก็ให้จิตใจสงบตั้งมาพิจารณาถึงหลักอนิจจังคือความไม่เที่ยงคนสัตว์วัตถุธาตุทางหลายเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ยั่งยืนไม่เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ มันเต็มไปด้วยทุกข์มันมีแต่เรื่องทุกข์เรื่องจะสุขจิตสุกใจนั้นมันยากโย่เว้นเสียแต่ผู้ใดมาเห็นทุกข์เห็นโทษในโลกนี้แล้วก็มาทำใจให้สงบตั้งมัน่นไม่มีตัวอุปทานออกไปยึดหน้าถือตายึดตัวยึดตนยึดชาติยึดตระกูลยึดตัวโกของโกปล่อยวางได้หมดออกไปแล้ว จิตใจก็เย็นสบายอยู่ที่ไหนก็ใจสบายคือว่าโยในภาวนาใจมันภาวนานึกน้อมเห็นอยู่ในใจเป็นจิตใจไม่มีโลภโทสะโมหะนั่นแหละท่านว่าเป็นจิตใจที่เย็นสบาย เมื่อมันยังไม่ถึงขั้นใดขั้นหนึ่งก็ตามพุโทโธในใจของเราให้นึกให้น้อมไว้เวลาอารมณ์สัญญาจิเลสตันหากระทบกระเทือนออกไปกับคนอื่นเราก็ให้ระงับดับไว้ไม่ต้องไปเพ่งเล็งคนอื่นว่าทำไมเขาจึงเป็นอย่างนั้นทำไมเขาจึงเป็นอย่างนี้อันนั้นมันเป็นเรื่องของธรรมดาโลก เกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีตาหูจมูกเล่นกายใจตาหูจมูกเล่นกายใจของคนเรานั่นจะให้เหมือนกันหมดงามเหมือนกันหมดไม่ให้มีตาบอดตาเลตาหลิวไม่มีเนะี่ยมันเป็นไปหมดทุกอย่างตาหูจมูกเล่นกายใจที่เรามีสมบัตินี้มาก็เพราะบุญกุศลเก่าเราทำมา ยงได้ร่างกายดีใจดีใจิตใจสำคัญคนเราถ้าใจเสียแล้วเสียหมดทุกอย่างเขาเรียกว่าคนใบ้คนบ้าเสียจริตปิดมนุษย์คือว่าคนใจเสียใจเสียคือมันใจเสียแล้วมันร้อนไหมเป็นไฟมอดลรกอยู่ในตัวในใจใครทำอะไรไม่ดีไม่ไลายใดๆมันก็เก็บมาเป็นอารมณ์ นั่นละคือคนใจเสียคนใจเสียใจไม่ภาวนาคนภาวนาแล้วไปไหนมาไหนกับพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งธร,รมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมีที่พึ่งภายในอยู่ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก คือภาวนาอยู่ทุกลมหายใจนั่นแหละนี่แหละเราท่านทั้งหลายการปฏิบัติภาวนานั้นท่านไม่ให้เลือกการเลือกเวลาเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้ผากันกำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศชะนี สัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรารโย ο. สสขีเทคายุโกภวะอะพิวาธนาสิริสเนจังบุทธาปัจายิโนจตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลางัง